เพียว อัจฉราพรพาทีมซิวแชมป์ถ้วยจักรพรรดิญี่ปุ่นคนไทยคนที่ 2 ต่อจากทัดดาว เพียว อัจฉราพร คงยศช่วยต้นสังกัด เอ็นอีซี ร็อคเก็ต คว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระจักรพรรดิหลังรอบชิงชนะเลิศเอาชนะมิซามิสุสปริง 3-1 เซต นับเป็นคนไทยคนที่ 2 ที่ทำได้ต่อจากแนนทัดดาวนึกแจ้ง ที่เคยช่วยเจทีมาเวลลัสคว้าแชมป์มาแล้ว การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงถ้วยพระจักรพรรดิซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์คั่นกลางของวอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่นรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เอ็นอีซี ร็อคเก็ต ที่มี “เพียว อัจฉราพร คงยศ สาวไทยร่วมทีมพบกับมิซามิสุสปริง ผลนัดสำคัญครั้งนี้ปรากฏว่า เอ็นอีซี เหนือกว่าทั้งเกมบุกและเกมรับ เอาชนะสโมสรสปริงไปอย่างสนุก 3-1 เซต 25-17, 21-25, 25-19, 25-18 คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ซารินะโคกะทำแต้มสูงสุดนัดนี้ 28 คะแนนจากการตบ 19 แต้ม บล็อก 8 แต้ม และเสิร์ฟ 1 แต้มคว้า MVP สำหรับ “เพียว อัจฉราพร คงยศ นับเป็นคนไทยคนที่ 2 ที่ชนะถ้วยรางวัลพระจักรพรรดิต่อจากแนนทัดดาวนึกแจ้งสมัยเล่นให้สโมสรเจทีมาเวลลัส ผลนัดสำคัญครั้งนี้ปรากฏว่า เอ็นอีซี เหนือกว่าทั้งเกมบุกและเกมรับ เอาชนะสโมสรสปริงไปอย่างสนุก 3-1 เซต 25-17, 21-25, 25-19, 25-18 คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ซารินะโคกะทำแต้มสูงสุดนัดนี้ 28 คะแนนจากการตบ 19 แต้ม บล็อก 8 แต้ม และเสิร์ฟ 1 แต้มคว้า MVP สำหรับ “เพียว อัจฉราพร คงยศ นับเป็นคนไทยคนที่ 2 ที่ชนะถ้วยรางวัลพระจักรพรรดิต่อจากแนนทัดดาวนึกแจ้งสมัยเล่นให้สโมสรเจทีมาเวลลัส